น้องเอ้ยมาหาเห็ดจ้าพ้อเห็ดแล้วนี่ เอ้า หักอีกแล้ว โอ้ พี่น้องเอ้ย หักอีกแล้วเห็ดข่อย
พี่น้องเอ้ย ขาหมุน
โอ้ย หักอีกแล้วขาเห็ดข่อย นี่หาเห็ดนะคะเด้อ คนหาเห็ด
โอ้ย
อันนี้พอแล้ว อันนี้พอแล้ว
เห็ดเผาะดอกอันนี้
เออ
เออ มันสิมีอันน้อย มันสิมีอยู่เด้อนี่ สิออกอยู่
เด้นี่เด้ นี่เด้ยาย นี่เด้ อุ้ย พ้อแล้วนี่น้อยนึงก็เอานี่ค่ะ เห็นบ่นี่ค่ะ
บ่ไหวบ่
มันตา <laughs> เปียบอกว่า ไอ้ข้อมันหักแล้ว เอาจนข้อมันหักเพิ่นว่าหั่น คนหาเห็ด
บัดนั้นมันก็สิใหญ่ มันก็เห็นมันใหญ่
นี่ค่ะ พ้ออีกแล้วค่ะ พ้ออีกแล้วนี่เด้ เห็นอีกแล้วจ้า เห็ด เห็ดจ้า เห็ดจ้า เห็ด คือจั่งสิไปสวามเอา ต้องเฮ็ดมือให้เบาๆ เด้อ มันจั่งสิได้เห็ด ปาด ขานี่ผู้ใดจะมาปาดเอานี่ คือใหญ่แท้ เอ้า อาเปียเห็นบ่ ข้อยเชื่อเจ้าหั่น คอมันพับเบิดเลย เปียบอกว่าให้เคลียร์จนคอพับ น้องเอ้ย หาเห็ดเด้อนี่ นี่ดอกเห็ดยูคาบัดทีนี้ เอาพ้ออีกแล้วจ้า พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว อันนี้หั่นเอิ้นเห็ดเฒ่า อันนี้มันเฒ่าแล้ว เห็ดเฒ่า เหลือถ้าเจ้าเอา
นุ่ม
เธอได้หลายบ่ยาย ยาย อันนี้ได้หลายบ่ ป๊าด เบิ่งเห็ดยายนี่ อยู่ซื่อๆ อยู่เนี่ย โอ้ นี่กระตานี่ อีเด้อนี่เห็น